ผมต้องรอเล่นว่ะอย่างเงี้ย มาดิ อยากได้อยากโดนเลยเหรอ มาดิ มาดิ อยากได้ก็จัดให้ไอ้หนุ่ม จะมาเล่นสุดใหม่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
1 vs 4 นะครับคนดู เฮ้ย นี่ ปกติจะขี่กวาง อันนี้ขี่ยาน โอ้โห มีเสียงด้วย เฮ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยเหมือนกันนะ สวยมากเลยอ่ะ มันเข้ากับตรีมหิมะเลยนะเนี่ย กิ้ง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 ฝั่งนู้นเขาน่าจะไม่ตีมหิมะด้วยนะเนี่ย เขาน่าจะมาฟอร์มตึงนั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ เอาอยากจะชุบ อยากจะชุบ อยากจะชุบต้องเอาให้ได้นะน้อง น่าจะขึ้นแล้วป่ะ ผมรอลากหัวได้มุมเนี้ย มันไม่เล่นว่ะ น่าจะหวั่นผมละ ขึ้นเขาดีกว่า อุตส่าห์ยิงน็อกสอง เกือบน็อกสามนะเมื่อกี้ ถ้าไม่มีเกาะนี่น็อกไปละ เกือบ ต้องเจอผมไอ้พวกนี้ต้องเจอผม มาสี่แล้วคิดว่าเก่าหรอวะ ไหนไปไหนแล้ว เอ๊ะอยู่แถวนี้หรือเปล่า นั่นไงเจอแล้ว โอ้อยู่ครบตี้แล้ว ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทันอะไรเลยชุบครบตี้อีกแล้ว ใครเข้ามาใหม่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ มากับชุดใหม่เราต้องเอาให้หมดนะคนดู ถ้ามันไม่หมดเราก็หมดเองนะฮะ เฮ้ย ลอยลงมาแล้วว่ะ อุ๊ย อย่าพึ่งน้อง อย่าพึ่ง เจนเย็นสิไอ้หนู พี่ไม่มีไอซ์บอล เฮ้ยมันดันมาว่ะ ผมต้องรอเล่นว่ะอย่างเงี้ย มาดิ อยากได้อยากโดนเลยเหรอ มาดิ มาดิ อยากได้ก็จัดให้ไอ้หนุ่ม อยากได้ก็จัดให้ฮะ ถ้าเจ้าไม่หนีข้าก็ไม่หนีเหมือนกัน พ่อหนุ่ม ศึกนี้ มีผู้รอดเพียงหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะชุบขึ้นมาขนาดไหน ฉันก็ยังรอดเหมือนเดิม เพราะว่าเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะเท่านั้น แต่ก็เกือบเดี้ยงนะครับน้องๆ
ทรงนี้สเปคเลยค่า
ไม่เจอคนเลย คนไปอยู่ไหนหมด นี่สการจบเกมนี้นะ โอเคครับ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดนเลย เฮ้ยสวยยิงโดนหัวเม็ดสุดท้าย มาดิ
ไปละนะลุง
มาดิ มาดิพ่อหนุ่ม โอ้เมื่อกี้โชคดีมากเลยนะ มันน่าจะโลกอ่ะ ผมก็โลกเหมือนกัน เมื่อกี้นี้ ดีนะมียูซี่แต่ไม่มีนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกือบไปเกือบไปเกือบไป เกือบไปสวรรค์แล้ว มีอยู่ซี่ปะ ไม่มีแต่มีกระสุนว่ะ กระสุนนี่สำคัญ ต้องเก็บไว้ ไป let's go let's go let's go นี่ก็ได้มา7คิวแล้วนะ เหลือ26คนนะครับผมนะ หาเรื่อยๆนะเกมนี้ 1-4 เนี่ยเราต้องเป็นคนแบบ ต้องใจเย็นนะถ้าโดดใส่โดดใส่นี่ตายนะ เป็นเทคนิคเลยนะการเล่น 4-1 เนี่ย แล้วก็ตอนแบบลงมาต้นเกมเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปไฟท์นะครับ เราต้องมีของก่อนนะครับการเล่นนะเราต้องมีของก่อน เราถึงจะไฟท์
ทรงผมใหม่อย่างเท่ 5555
ไม่งั้นตาย ครับคุณ10ดาวครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนุ่มน้อยไม่เห็นผมเหรอวะ แฮะ แฮะ ยกลอกหน่อย เฮ้ยยิงไม่เข้าเลย ปั๊บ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  อุ้ยยิง5 เม็ดเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง มันกำระเบิดว่ะ โอ้ยวอลหมดแล้วด้วย เรียบร้อย ไอ้หนุ่มน้อย นี่ขนาดมันลอยหลังผมเนี่ย ผมก็เกือบตายอยู่นะ ยิงซองยาวไม่ค่อยโดนเลยว่ะ ใส่ต้องไปแลกซองครวงละ อ้าว ผมโดนลัดคิวเหรอวะเนี่ย ใช่ไหม ตอนแรกผมมี7หรือมี6วะ มี7ไม่ใช่หรอ ยังเหรียญไม่พอนี่หว่า ขาด1เหรียญ เหมือนจะโดนลัดคิวไปนะคนดู โดนรัดไปคิว1เลยนะครับน้องๆ ไป ไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้ว ชึบ ปกบอม ไม่เล่นดีกว่า มีไหมแถวนี้มีไหม เฮ้ยมีไอ้วอลว่ะ เหมือนจะมีตั๋วนะเนี่ยน้องๆมีไหมเอ่ย <coughs> ใช่เฮ้ยนี่ไงบวกกันอยู่ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะคนดูน่าจะบวกกันอยู่บ้านกลางนะตอนนี้ เฮ้ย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  อุ้ย โอ้โหมันตั้งไอ้วอลชุบว่ะ ซ้ำไม้ทันเลย แต่น่าจะบวกกันอยู่นะผมน่าจะได้ยิงฟรีอยู่สักตัวหนึ่งสองตัว นี่วิ่งตามไอ้วอลเขาเลยชิวๆไงต้องตั้งเอง มันยังบวกกันอยู่นะเหมือนมันยังไม่เห็นผมนะคนดู ว่าปืนผมมีเก็บเสียงด้วย ชึบ เหมือนจะอยู่ไอ้วอลนี่คนหนึ่งว่ะ ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว อุ้ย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  อย่ายิงผม อุ้ยเกือบตายเข้าไปอยู่กลางสมรภูมิเลย อ้าว มาไหมเพื่อน มาไหมจ๊ะ มาไหมจ๊ะ ลูกมาไหมจ๊ะ ไม่ลงหรอกก็ซ้ำนี่ โอ้โหไปไม่ได้ ชุบ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ชาติหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวน่าจะโดนระเบิดผมว่ะ โทษทีว่าเหลี่ยมหนากว่า แต่คนเมื่อกี้เชิงตึงมากเลยนะ เชิงตึงมากเลย ผมเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วตอนเดินเข้ามาในบ้านอ่ะ โอ้โห เกือบสู่ขีด เข้ามาแม่งกลางวงเขาเลย เกือบแล้ว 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 เกือบได้ไปกดใหม่แล้ว 11 คิวแล้วว่ะ เอาเรื่องนะเนี่ยเด็ดบีโย เหลือ3คนกับเหรียญ 3,000 โอ้โห 13 คนพูดผิด 3 คนเฉย เอ๊ะ แถวนี้มีคนยิงกัน จนต้องดู นี่ ออกไปยิงได้ป่าวะ จริงๆเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย ออกมาเล่นนอกวงเนี่ย แต่ผมหิวไง นั่นไง ได้มาแล้วหนึ่ง กลับแล้วจ้า หนูไม่เกี่ยวนะคะ ไปแล้ว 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 เฮ้ย เหลือ8คนแล้วว่ะ ต้องระแวงนอกวงนะคุณดู นอกวงเข้ามาได้นี่ชิปหายเลยนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็เข้ามาเหมือนกัน เอาละ วงเริ่มเล็กสถานการณ์เริ่มตึง ตึงโป๊ะโบ๊ะบะ เดี๋ยวเคลียร์ข้างบนเราก่อนนะ จะได้ไม่โดนเข้าหลัง ชึบ ชึบ นั่นไง เจอละ ตอนนี้เหลือ5ตัวแล้วนะ เรียบร้อย เหมือนแบบอาจจะ 3-1 นะเนี่ย 3-1 มีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่ ผมต้องเก็บให้หมด <laughs> วงบีบแล้ว อยู่ระเบียงนะ ผมต้องลงไปอีกแล้ววะเนี่ย ตึ๊บ อะไรวะน่ะ มันคืออะไรอ่ะคุณดู ตึ๊บ อยู่ในวงแล้ว บนบ้าน1คนนะตอนนี้ เฮ้ยสอง เอ้ย 2แน่เลยว่ะ 2-1-1 แน่เลยว่ะ เดี๋ยวต้องรอยิงตัวซ้ายนะ เรียบร้อย เหลือตัวเดียวละ ไประเบิดลูกพ่อ ระเบิดลูกรักทำให้พี่เดียวเดียวสิบ้าง ให้มันได้อย่างนี้สิวะ อุ้ย อยู่ไหนแล้ว มันอยู่ขวา มาเลือดผมมาแล้ว ชึบ เปิ้งเปิ้งฮึบ เปิ้งเปิ้งเฮ้ย แชมป์เว้ยมาว่ะ 4-1 เดดบิวก็ตึงกันนะเนี่ย มันบารมีชุดใหม่นะเนี่ยคนดู บารมีชุดคริสต์มาสหรือเปล่าวะคนดู6คิวแบบหลอมๆนะครับ ไม่ได้ถือเคียวให้คนดูเลย ถ้าใครชอบคลิป 4-1 แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคนดูฝากกดติดตามให้มันถึง 100,000 ซับด้วยนะครับ